ช้างศึกคึกจัดดวลมาเลเซีย กัปตันชนาธิปสั่งลุย ไม่สนสถิติขอชนะเท่านั้น ด้าน 11 ตัวจริงชุดนี้อย่างโหด มาโน่จัดหนักเกมลุกเพื่อเข้าชิงคิงคัพให้ได้ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ต้องซุยก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาทีมชาติไทยนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีสำหรับใครที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับ อย่างเช่นตาไม่สู้แสง ตาพร่ามัวมองไม่ชัดต้อลมต้อกระจก หรือเล่นโทรศัพท์มือถือนานๆ แล้วก็อยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆนะครับอาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้ สามารถรับประทานได้ทุกวันวันละ2แคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับโปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนซื้อ 1 กล่อง 600 บาท ซื้อ 2 กล่องในราคา 1,200 บาทแถมฟรี 1 กล่องนะครับ สั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศรนะครับ เบอร์โทร 089 418 1818 หรือทางไลน์ @pas18 นะครับ แล้วใครชอบทานของที่ประโยชน์และสะดวกแถมอร่อยนะครับ อันนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับผลิตภัณฑ์จากเกรเน่นะครับ โดยเฉพาะเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม 5 กรัมเพียงแค่ 70 แคลเท่านั้น มี 2 รสชาติให้เลือกนะครับ รสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพจัดเต็มทั้งประโยชน์และ choc chip เต็มๆ แล้วก็รส cookie and cream นะครับ ในราคาเพียงแค่ 12 บาท รีบไปหาซื้อกันแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ นอกจากนี้ยังมีพิเศษสุดๆนะครับ คอลเลคชันใหม่เป็นหมอนรองคอพี่กล้องและแก้วน้องสุดคิ้วรับฟรีไปเลย เพียงซื้อสินค้าเกรเน่ครบ 300 บาท สามารถรวมใบเสร็จ 7-Eleven ออนไลน์หรือ7 Delivery มาแลกได้ทางเพจเกรเน่นะครับ นอกจากนี้เกรเน่นะครับยังมีในส่วนของกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยตัวล่าสุดนะครับที่ใช้แข่งขันฟุตบอลคิงคัพแน่นอนนะครับ มีเสื้อมาแจกเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่คุณเนี่ยคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยนะครับ พร้อมกับ ใส่เบอร์ติดต่อมาด้วยหรือ Facebook หรือ IG ก็ได้นะครับ คอมเมนต์ไหนถูกใจผมรับไปเลยเสื้อบอลทีมชาติไทย 1 ตัว แล้วก็มีของรางวัลจากเกรเน่1รางวัล รวม 2 รางวัล อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาลุ้นรับเสื้อทีมชาติไทยกัน ในคลิปนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทย เดี๋ยวจะลงเล่นศึกฟุตบอลคิงคัพด้วยการพบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับ ซึ่งจะแข่งขันในวันนี้วันที่ 22 กันยายนเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ถ่ายทอดสดผ่านทาง AIS Play แล้วก็ไทยรัฐทีวี และแข่งขันกันที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี เขาบอกเลยนะครับว่ากระแสเกมนี้ฟีเวอร์สุดๆ ตอนนี้ตั๋วเข้าชมใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีเปิดขายหน้าสนามอีก 2,000 ใบ คาดว่าก็จะหมด และแฟนบอลชาวไทยน่าจะมาเชียร์ทีมชาติไทย เต็มความจุแน่นอนประมาณ 17,600 ที่นั่ง แล้วก็บรรยากาศหน้าสนามก็จะคึกคักนะครับ เพราะเขามีเปิดจอ LED ให้คนไม่มีบัตรมาสามารถดูได้ที่สนามนะครับ เรียกได้ว่าเกมนี้จะมีแฟนบอลร่วมๆ 20,000 กว่าคนไปอยู่ที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี เป็นกระแสที่ดีนะครับ ทุกคนที่ไปเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยแบบเต็มที่ รวมไปถึงคนที่เชียร์อยู่หน้าจอก็ให้กำลังใจกันได้นะครับ เกมนี้ทีมชาติไทยเจอกับมาเลเซียบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายอย่างที่บอกนะครับ เพราะว่า สถิติช่วงหลังที่ทัพช้างศึกเจอกับมาเลเซียเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับโดยทีมชาติไทยของเราเนี่ยไม่ชนะมาเลเซียมา 5 เกมติดต่อกันแล้วเกมล่าสุดเราแพ้มาเลเซียนะครับในบอลโลกรอบคัดเลือกปี 2021 ที่เตะสนามกลางประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับแต่ทว่าเชื่อว่าเกมนี้จะแตกต่างออกไปนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยขุมกำลังฟูลทีมแบบสุดๆและนักเตะก็มั่นใจอีกอย่างเล่นที่ประเทศไทยทุกคนไม่มียอมนะครับทีมชาติไทยชุดนี้จัดหนักจัดเต็มโดยเฉพาะในส่วนของกัปตันทีมอย่างพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกจากคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับออกมาพูดเลยนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนใจสถิติที่ผ่านมาขอโฟกัสกับปัจจุบันมากกว่าและพรุ่งนี้อยากพาทีมชนะเพราะฉะนั้นทุกคนตอนนี้มีความมุ่งมั่นมีความกระหายที่อยากจะลงสนามแบบสุดๆเขาเชื่อมั่นในนักเตะทุกคนว่าเกมวันนี้จะออกมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนติดตามกันเลยนะครับไปดูบทสัมภาษณ์ของพี่เจชนาธิปกันหน่อยเขาว่ายังไงกันบ้าง
ดีใจครับที่ได้กลับมาเจอเพื่อนๆน้องๆ ก็ทุกคนก็เหมือนบางคนก็ไม่เคยร่วมงานกันเลย ก็ได้มาเหมือนเราก็ได้มาร่วมงานกัน แบบกับน้องๆที่แบบเป็นดาวรุ่งขึ้นมา ก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอน้องๆ ก็รู้สึกดีใจครับที่ มีโอกาสติดทีมชาติที่ได้กลับมาได้เล่นฟุตบอล ฟีฟ่าเดย์ด้วย แล้วก็ได้เล่นกับเพื่อนๆน้องๆหน้าใหม่ ครับผม ก็แน่นอนว่าเราต้องเป็นแชมป์อยู่แล้วคือ การเล่นทีมชาติไทยมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะว่ามีแฟนบอล คอยเฝ้ามองอยู่ แล้วก็ พวกเราทุกคนก็คือเป็นชุดที่ดีที่สุดที่โค้ชเรียกมา ก็หวังว่าพวกเราจะพยายาม โชว์ศักยภาพให้กับ แฟนๆได้ดูเพราะเราเล่นในบ้านด้วย แล้วก็ ต่อหน้าแฟนบอลที่แบบอาจจะไม่ค่อยได้มีฟุตบอลไทยในเล่นในบ้านมาพอนานพอสมควรนะครับ พวกเราต้องเอาแชมป์ให้ได้ แล้วผมก็เชื่อมั่นว่าน้องๆทุกคนแล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมรวมถึงพี่ๆนะ จะสามารถเอาแชมป์ได้ ผมว่าฟุตบอลมันก็อยู่ที่ช่วงเวลาพี่มันก็มีช่วงเวลาที่ดีไม่ดี มาเลหรือว่าทีมอื่นๆก็เป็นทีมที่ดี ผมไม่ได้สนใจว่าสถิติที่ผ่านมาจะเป็นไง เราก็ โฟกัสกับปัจจุบันดีกว่า พรุ่งนี้แน่นอนว่ามันเป็นเกมที่ยาก แต่เราต้องเก็บชัยชนะ ผมว่ามันก็คง แตกต่างไหมก็คงแตกต่างตอนนั้นเราเป็นเด็ก พอมาวันนี้เราเป็นซีเนียร์ของ รุ่นทีมชาติมันก็รู้สึก เวลามันผ่านไปไวพี่ก็รู้สึกดีใจครับ ที่ เราได้เติบโตมาในอีกแบบหนึ่งดีกว่า ความคิดอะไรมันก็ต่างกัน ครับแน่นอนว่าพรุ่งนี้ก็อยากจะเห็นแฟนบอลชาวไทยมาเชียร์ถึงสนามแล้วก็ช่วยกันเชียร์ พวกผม มีหน้าที่ในสนามก็คือการที่จะต้องเก็บชัยชนะเพื่อแฟนบอลให้ได้ครับฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
นี่ครับกัปตันชนาธิปสั่งลุยแบบนี้นักเตะทุกคนก็พร้อมลุยเต็มที่แน่นอนเช่นเดียวกับน้องเช็คสุประโชคสารชาติก็ยืนยันแบบชัดเจนนะครับว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดได้รับโอกาสลงเล่นเขาก็พร้อมลุยแบบเต็มที่และเขาจะใช้วิชาจากเจลีกมาช่วยยกระดับทีมชาติไทยนะครับขณะที่เบอร์เสื้อของนักฟุตบอลไทยที่จะใช้ลงแข่งขันฟุตบอลคิงคัพเนี่ยก็น่าสนใจนะครับหมายเลข1เนี่ยเป็นกำพลหมายเลข2ฉัตรมงคลเลืองธนโรจน์หมายเลข3เป็นพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันหมายเลข4พี่โย่งพรรษาหมายเลข5กฤษดากาแมนหมายเลข6สุมัญญาหมายเลข7สุประโชคหมายเลข8ทิติพันธ์หมายเลข9เป็นสุประชัยหมายเลข10เป็นจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับหมายเลข11บดินทร์ผาลาหมายเลข12วิรเทพป้อมพันธ์หมายเลข13เป็นสุพนันท์บุรีรัตน์หมายเลข14ปฐมพลหมายเลข15นฤบดินทร์หมายเลข16พิธิวัฒน์หมายเลข17เป็นสุพนัทหมายเลข18ชนาธิปกัปตันทีมหมายเลข19พิชาหมายเลข20เป็นกิติพงศ์21ธีรศักดิ์เผยพิมาย22เฉลิมศักดิ์อักขีและก็23ชาญณรงค์พรหมศรีแก้วนะครับโหน่าสนใจมากในแต่ละเบอร์นะครับมาพูดถึงกันหน่อยไทยเจอกับมาเลเซียบอกเลยว่าเกมนี้สุดสำคัญสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยอย่างมากนะครับ ฟีฟ่าเดย์หนนี้กับการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพต้องชนะเพราะว่าทุกการแข่งขันนับคะแนนหมดเป็น A-Match ถ้าเรายิ่งชนะ FIFA Ranking เราจะขยับเพิ่มขึ้นไปอีกมาโน่เชื่อมั่นในลูกทีมว่าตอนนี้ทุกคนเข้าใจแท็กติกและวิธีการอย่างมากพร้อมจะลงไปลุยนะครับ11 ตัวจริงที่จะลงสนามในเกมนี้บอกเลยว่าน่าสนใจแอบเซอร์ไพรส์เล็กๆเหมือนกันนะครับนี่เป็นข้อมูลส่งตรงมาจากเชียงใหม่ก๊อฟเบนเทเก้เพื่อนผมบอกมาว่าจากที่ดูการฝึกซ้อมเขาพอจะคาดเดา 11 ตัวจริงในเกมเจอกับมาเลเซียได้ประมาณหนึ่งนะครับเขาบอกว่าประตูเกมนี้มาโน่จะเลือกใช้เป็นกำพลปฐมอัคกุลผู้รักษาประตูจอมหนึกจากราชบุรีเพราะด้วยประสบการณ์ด้วยฟอร์มการเล่นจากสโมสรดูดีจริงๆเหนียวแน่นหนึบออกบอลกับเท้าได้กำพลเป็นมือหนึ่งในเกมนี้นะครับขณะที่แนวรับแผง back four ก็ตามที่คาดเลยพี่โยงพรรษาเหมวิบูลย์จะจับคู่กับกฤษดากาแมนเป็นเซนเตอร์ที่น่าจะลงตัวที่สุดพี่โยงคอยสกัดคอยอัดขณะที่ทางฝั่งของกฤษดากาแมนคอยออกบอลบิวอัพจากตำแหน่ง กองหลังนะครับขณะที่แบ็กซ้ายเป็นพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันอยู่แล้วจะเด่นพี่อุ้มเล่นในแบบฉบับหลากหลายมากขึ้นลงมาช่วยออกบอลแล้วก็ไปสุดเส้นคอร์สแบบแม่นๆขวานฤบดินทร์เรื่องของพละกำลังจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับขณะที่แดนกลางอาจจะมีเซอร์ไพรส์ตรงที่คู่กลางเกมนี้ อาจจะใช้เป็นวีรเทพป้อมพันธ์ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคอยออกบอลอีกหนึ่งจังหวะแล้วก็คอยวางบอลยาวหลังลายนะครับส่วนคู่หูของวีรเทพน่าจะใช้เป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์โดยใช้ทิติพันธ์พ่วงจันทร์คือใช้ประสบการณ์แล้วก็ใช้ลูกบู๊ในการไปวัดกับผู้เล่นมาเลเซียนะครับและทิติพันธ์เนี่ยจะเล่นแบบ box to box คอยขยับขึ้นไปช่วยชนาธิปและระหว่างเกมเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปเล่น 4-3-3 ได้โดยดันทิติพันธ์ไปเล่นคู่กับชนาธิปเป็น choice ที่มาโน่อาจจะเลือกใช้ทิติพันธ์ก่อนพิธิวัฒน์นะครับขณะที่แนวรุกมีชนาธิปสงกระสินเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคอยปั้นเกมจะได้เห็นพี่เจชนาธิปในเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นฟอนตาเล่ที่มี speed ฟุตบอลที่เร็วขึ้น จ่ายบอลแม่นยำพร้อมกับเดี๋ยวมีจังหวะใช้ความสามารถเฉพาะตัวโชว์แน่นอนในเกมนี้ปีกขวาเป็นสุประโชคสารชาติกับตำแหน่งนี้นะครับก็จะเด่นสุประโชคเรียกได้ว่าลากเลื้อยแล้วก็ในเวอร์ชั่นเจลีกความฟิตมาแบบจัดเต็มปีกซ้ายมาโนโพกิ้งใช้เป็นบดินทร์ผาลาต้องการใช้บดินทร์ในการใช้ขวาตัดในยิงประตูหรือเปิดนะครับหน้าเป้าเป็นสุประชัยใจเด็ดก็ถือว่าเป็น11ตัวจริงที่ครบเครื่องสุดๆขณะที่สำรองที่พร้อมจะลงเล่นเลยคือสุพนัทเหมือนตามีโอกาสลงเล่นแน่นอนเช่นเดียวกับมิกกี้ปฐมพลเรียกได้ว่าสำรองแล้วก็ตัวจริงถือว่าจัดหนักจัดเต็มนอกจากนี้ยังมีจักรพันธ์แก้วพรหมสุมัญญาปุริสายที่สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้เรียกได้ว่าสควอตทีมชาติไทยชุดคิงคัพหนนี้ใหญ่มโหฬารมากๆลุ้นกันนะครับนี่เป็นการคาดการณ์11ตัวจริงแต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะแตกต่างออกไปจากนี้น่าจะเป็นชุดนี้ที่ลงเล่นเจอกับมาเลเซียนะครับขณะที่ทางฝั่งคู่แข่งทีมชาติมาเลเซียกันหน่อยเฮดโค้ชเกาหลีอย่างคิมพันกรเนี่ยเขาประกาศชัดเจนว่าต้องการให้สถิติมาเลเซียไม่แพ้ไทยใน8ปียังคงดำเนินต่อไปเรียกได้ว่ามาเกมนี้เนี่ยก็มาเซอร์ไพรส์ทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับเกมนี้มาเลเซียจะไม่มีซาลูซาอัดนะครับกองหลังจากยะโฮที่เจ็บทำให้ต้องถอนออกไปแต่นักเตะรายอื่นๆก็มากันครบนะครับก็จะมีซาฟาวิลาชิตโมฮามาดูซามาเล่โดมินิกตันแมทธิวเดวิดแล้วก็ดาเลนโลกนะครับก็ถือว่าจัดเต็มชุดใหญ่เหมือนกันสำหรับมาเลเซียนะก็รอดูนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ทีมชาติไทยเปิดเกมลุกใส่มาเลเซียแต่อย่าลุกเพลินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมาเลเซียเกมโต้กลับเขาดีแต่ผมเชื่อว่าเกมลุกทีมชาติไทยชุดนี้เอาอยู่เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยโปรไฟล์เจลีกแล้วก็เล่นได้แบบสุดๆมูลค่านี่สูงๆมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมว่าแต่ละคนเล่นกันลงตัวนะครับพี่เจประสานน้องเช็คแล้วก็มีบดินทร์มีหน้าเป้าเป็นสุประชัยแล้วก็มีบอลจากแถว2จากพี่อุ้มธีรทรก็น่าจะครบเครื่องนะครับผมเชื่อว่าทีมชาติไทยก็น่าจะชนะมาเลเซียได้ เพราะว่ามีกำลังใจจากแฟนบอลและเกมนี้เล่นในบ้านด้วยก็รอติดตามนะครับย้ำอีกครั้งคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ AIS Play แข่งขันเวลา 2 ทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับส่วนคู่แรกจะเตะเวลา 5 โมงครึ่งนะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติทาจิกิสถานกับตรินิแดดแอนด์โตเบโกก็ไปติดตามกันได้ตั้งแต่คู่แรกนะครับให้กำลังใจทัพช้างศึกกันนะครับผมว่าเกมนี้ทุกคนต้องการชัยชนะอยู่แล้วและคิดว่าน่าจะชนะได้อย่าลืมติดตามนะครับช่วงท้ายของรายการในคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ โดยเฉพาะนี่เลยครับ ใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์แถมอร่อย อันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับผลิตภัณฑ์จากเกรเน่ โดยเฉพาะเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม 5 กรัม และมีเพียงแค่ 70 แคลเท่านั้น มี 2 รสชาติให้เลือกทานนะครับ รสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพจัดเต็มทั้งประโยชน์และ choc chip เต็มๆ แล้วก็รส cookie and cream ในราคาเพียงแค่ 12 บาท ต้องรีบไปหาซื้อกันแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ นอกจากนี้พิเศษสุดๆ ยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่ เป็นหมอนรองคอพริกกล้อง และแก้วน้องสุดคิ้ว รับฟรีไปเลย เพียงซื้อสินค้าเกรเน่ครบ 300 บาท สามารถรวมใบเสร็จ 7-Eleven ออนไลน์และ7 Delivery มาแลกที่ทางเพจเกรเน่รวมไปถึงทางเกรเน่เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆนะครับเขาจัด นี่เลยก็คือการแจกเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทย ชุดแข่งขันคิงคัพ1ตัวนะครับ แน่นอนครับกติกาง่ายๆ เพียงคุณเนี่ยให้กำลังใจทีมชาติไทย คอมเมนต์ไหนโดนใจผมรับไปเลยและที่สำคัญนะครับ คอมเมนต์เสร็จแฮชแท็กเกรเน่พร้อมกับ ใส่เบอร์โทรหรือ Facebook ให้ผมติดต่อให้ได้ด้วย อย่าลืมนะครับ นอกจากเสื้อบอลทีมชาติไทย 1 รางวัลแล้วเนี่ย ยังมีของรางวัลจากเกรเน่1รางวัลรวมเป็น 2 รางวัลมาแจกกัน อย่าลืมอุดหนุนและไปติดตามกันได้นะครับ ขณะที่อีกหนึ่งสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอขอบคุณอาหารเสริมดีสตาร์สำหรับใครที่มีปัญหาทางด้านสายตา ตาไม่สู้แสงตาพร่ามัวมองไม่ชัดต้อลมต้อกระจก จอภาพประสาทตาเสื่อม อาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้ครับ สามารถรับประทานได้ทุกวัน วันละ 2 แคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับ โปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายน ซื้อ 1 กล่อง 600 บาท ซื้อ 2 กล่องในราคา 1,200 บาทแถมฟรี 1 กล่อง โปรโมชั่นพิเศษซื้อ 4 กล่องในราคา 2,400 บาท แถมฟรีดีสตาร์2กล่อง และแถมฟรีอาหารเสริมเคลุกดีสำหรับสุภาพบุรุษฟรี 1 กระปุก สั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศรนะครับ เบอร์โทร 0894181818 หรือทาง Line @pas18 อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ